เมื่อเราบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตาเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ทำใจว่างๆนะจ๊ะ ทีนี้เราก็สมมุติ ว่าภายในร่างกายของเรานะ่ะ ปราศจากอวัยวะภายใน ไม่มีมันสมอง ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติว่าเป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆสมมติให้เป็นปล่อง เป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้าย ท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้เราก็ มาทบทวนหลักวิชาสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้ อบรมสั่งสอนมาว่า ทางเดินของใจนั้นน่ะ มีทั้งหมดเจ็ดฐาน ฐานที่หนึ่ง อยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงข้างซ้าย ชายข้างขวา ฐานที่สอง อยู่ที่เพลาตา ตรงหัวตานะจ๊ะ ที่น้ำตาไหลเนี่ย ท่านหญิงอยู่ข้างซ้าย ท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่สามอยู่ที่กลางกักศีรษะ ในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สี่ อยู่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้า อยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกอยู่ในกลางท้อง ระดับเดียวกับสะดือของเรา สมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท ตรงจุดตัดที่เล็กเท่ากับปลายเข็มนั่นน่ะ คือฐานที่หก ให้สมมุติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าฐานที่เจ็ด เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ฐานที่เจ็ดนี้สำคัญนะจ๊ะ เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ตรงนี้แหละสำคัญ นี่คือหลักวิชา เจ็ดฐานทางเดินของใจ ที่เราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ ฐานที่เจ็ดเนี่ย หรือทุกๆฐานก็ว่าได้ แต่จะเน้นที่ฐานที่เจ็ด เราจะเห็นได้ชัดเจนต่อเมื่อ ใจเนี่ยมันหยุด สนิทถูกส่วน สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว จึงจะเห็น ทุกฐาน โดยเฉพาะฐานที่เจ็ดได้ ตอนนี้เรายังเป็นผู้ฝึกใหม่ ใจมันยังไม่หยุด ก็ให้สมมุติเอาว่า ฐานที่เจ็ดนี้นะอยู่กลางท้อง จำง่ายๆว่าอยู่ตรงกลางท้อง ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำให้ง่าย ขึ้นไปยิ่งกว่านี้อีกนะจ๊ะ ให้ง่ายขึ้นไป ว่าอยู่ตรงกลางท้องของเรานี่แหละ จำแค่นี้พอ ฐานที่เจ็ดเขาต้องการให้รู้จัก ไม่ใช่เอาไว้สำหรับไปหาดูไปควานหาดู ว่าอยู่ตรงไหนไม่ต้องนะ สมมติว่าอยู่กลางท้อง ตำแหน่งที่รู้สึกว่าสบาย แล้วเราพึงพอใจ ที่จะเอาใจเรามาวางไว้ตรงนี้นะ ฐานที่เจ็ดตรงนี้หมายเอาอย่างนี้นะ อยู่กลางท้องจำง่ายๆคราวนี้ การปฏิบัติตามหลักวิชา พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ย ท่านได้นึกถึงดวงใส ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิ ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตา อันนี้เป็นบริกรรมนิมิต และท่านก็สอนให้เอาใจนะมาหยุดนิ่งๆที่กลางดวงใสๆตรงตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าเป็นฐานที่เจ็ด แล้วก็ประกอบบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเนี่ย ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง ก็ต้องไม่ลืมนึกถึงดวงใสๆประคองใจกันไปอย่างนี้เนี่ย นี่คือหลักวิชาที่ท่านสอนเอาไว้ ทีนี้บางท่านทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันตึง มันตึงมันเกร็งเนี่ย ก็มีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งท่านก็สอนเอาไว้เหมือนกัน ให้นึกถึงสิ่งที่คุ้นเคย จะเป็นอะไรก็ได้ ขายทุเรียนก็นึกทุเรียน ขายเงาะ ขายมังคุดขายลองกอง มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอแล้วก็นึกถึงสิ่งนั้น ขายปลาท่องโกก็นึกปลาท่องโกก็ได้เพราะเราคุ้นเคย ขายซาลาเปาก็นึกได้ ใส่หวานใส่เค็ม ใส่เค็มมันก็ยนยนหน่อยนั่นแหละ มีคนเข้าไปนึกถึงซาลาเปานี่นะเพราะเขาขายซาลาเปา มองไปมองมากลายเป็นซาลาเปาแก้ว ใสแจ่มปรากฏอยู่ในกลางกายฐานที่เจ็ดทีเดียว โอ้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาขายดิบขายดีทีเดียว แล้วเรามองต่อไปเดี๋ยวซาลาเปาแก้วก็จะเป็นปฐมมรรค นี่เราทำอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ขายเพชรขายพลอยขายไข่มุกเราก็นึกเอา คุ้นเคยอย่างไรแล้วก็เอาอย่างนั้น นึกอย่างสบายๆดูไปเรื่อยๆจะประคองใจด้วยสัมมาอรหังด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร การนึกนิมิตนี้นะ เหมาะสำหรับผู้ที่ นึก เป็น คือนึกแล้วมันไม่ตึง ไม่เกร็งนึกแล้วสบาย ก็ให้นึกนิมิตไป แต่ผู้ที่ นึกแล้วมันไม่สบายมันตึงมันอดที่จะไป ไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งไปจ้องไม่ได้นะ ก็ ให้เปลี่ยนวิธีการนะลูกนะ เปลี่ยนมาเป็นแบบที่ไม่ต้องนึกถึงนิมิต คือใจของเราเนี่ยมาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดหรือกลางท้องนั่นแหละ ตำแหน่งที่เรามั่นใจว่านี่คือฐานที่เจ็ด เอาใจมาหยุดนิ่งๆตรงนี้ก็ได้ หยุดเบาๆอย่างสบายๆอยู่กับความมืดไปก่อน เมื่อเรานั่ง อยู่ ในยามราตรี ที่มืดมิดนั่นแหละ ในใจที่เป็นสุข ใจที่สบาย จะภาวนาสัมมาอรหังเป็นเพื่อนด้วยก็ได้ หรือจะอยู่เฉยๆอย่างนั้นก็ได้ หยุดอย่างสบายๆนิ่งๆวางเบาๆค่อยๆคลี่คลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆโล่งค่อยๆโปร่ง ค่อยๆเบาสบายไปเรื่อยๆความมืดไม่ได้เป็นศัตรู กับการเข้าถึงธรรมนะลูกนะไม่ได้เป็นศัตรูเลย เป็นมิตร เป็นความมืดที่น่ารักกับเราได้ซ้ำไป ถ้าเรารู้จักที่จะอยู่ กับความมืด ความมืดก็จะเป็นเกลอเราจะเป็นสหายเรา เป็นเพื่อนใจกับเรานะ ถ้าเราไม่ไปกังวลกับการเห็นภาพ หรือว่าต้องเห็นอะไรอย่างนั้น อยู่กับความมืดอย่างสบายๆอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ ยิ่งมืดก็ยิ่งดึก ยิ่งดึกก็ยิ่งใกล้สว่าง ไม่ช้าความสว่างมันก็จะมาเอง อยู่กับความมืดเป็นเกลอเป็นสหายกับความมืด ด้วยใจที่สบายสบาย เบิกบาน แล้วก็อย่าให้มีความคิดว่าเออ มืดอย่างนี้แล้วนะเมื่อไหร่ ดวงสว่างจะมาปรากฏ อย่านึกอย่าคิดอย่างนี้นะลูกนะ อยู่กับความมืด ด้วยใจที่นิ่งสงบ ให้เราคุ้นกับความมืด อย่างนั้นไปก่อน อย่าไปตีโพยตีพาย ว่าไม่เห็นจะ ได้อะไรเลยความสว่างไม่เห็นมา ต้องนึกเหมือน เรานั่ง เงียบๆในยามรัตติกาล ในคืนที่มืดมิด สมมุติมันเป็นเวลาตีหนึ่ง เราก็ต้องยอมรับว่านี่คือตีหนึ่ง ถึงจะตีโพยตีพายอย่างไรดวงอาทิตย์ก็ไม่มาปรากฏให้เราเห็นหรอก แม้ตีสองก็เช่นเดียวกัน ตีสามก็เช่นเดียวกัน ตีสี่ตีห้า จนกว่าจะถึงเวลา เวลาอันเหมาะสม ใกล้รุ่ง แสงเงินแสงทองจึงจะมาปรากฏ ให้เราได้เห็น และแหล่งกำเนิดของ แสงเงินแสงทองนั้นจึงจะมาภายหลัง เป็นดวง สีแดงๆยามอรุโณทัย ถ้าเรานั่งนิ่งๆโดยไม่กังวลอะไรเหมือนนั่ง ในยามรัตติกาล ในคืนเดือนมืดอย่างนี้เนี่ย ไม่ช้าลูกจะสมหวัง คือใจมันจะสงบมันจะไม่ทุรนทุราย มันจะหยุดมันจะนิ่ง และมันก็จะสว่างไปเอง เมื่อสว่างแล้วก็อย่าไปตื่นเต้นนะลูกนะ อย่าไปสงสัยด้วยบางทีเนี่ย พอสว่างเอ้าสงสัยอีกแล้ว เอ๊ะเราเปิดไฟไว้หรือเปล่า แสงมัน แทงทะลุ เปลือกตาเข้ามาในท้องหรือเปล่า ไม่ต้องไปสงสัยนะลูกนะ ว่าแสงมันมาจากทางไหนเนี่ย เราจะเปิดไฟหรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดเลยเฉยๆ มีแสงสว่างมาก็ดีแล้วอย่าสงสัย แล้วก็อย่าตื่นเต้น มันก็เป็นเหมือนกับแสงที่ปรากฏ ตอนรุ่งอรุณนั่นแหละแสงเงินแสงทองอย่างนั้น แต่นั่นเป็นแสงภายนอกนี่เป็นแสงภายใน เกิดขึ้นเมื่อใจบริสุทธิ์ เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์ เป็นรางวัลสำหรับ ผู้ที่ใคร่ในธรรม ฝึกใจให้หยุดนิ่งๆและเดี๋ยว แสงเงินแสงทองภายในก็จะมาปรากฏเป็นเรื่องปกติธรรมดานะลูกนะ พอเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดามันก็จะไม่ตื่นเต้น เหมือนเห็นดวงอาทิตย์ในยามเช้าทุกเช้างั้นนะ และความไม่ตื่นเต้นตรงนี้แหละจะทำให้ใจนิ่งลงไปอีก หยุดนิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็นดวงใสๆซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแสงภายใน และเดี๋ยวก็เห็นกายในกาย เห็นองค์พระเห็นไปตามลำดับอย่างนี้นะจ๊ะ เข้าใจดีแล้วต่อจากนี้ไป วางใจเบาๆหยุดนิ่งๆ ใจใสๆเรื่อยไปเลย จนกว่าจะเข้าถึง ธรรมะภายในกันนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ